ความลับในการหาเงินที่ไม่มีใครบอกคุณคือฉีกทุกตำรานะคะ ก็คือว่าใครเคยได้ยินไหมคะว่าเราจะต้องมี passive income ให้มากกว่าค่าใช้จ่ายเราก่อน เราถึงหลุดจากกงล้อหนูถูกปะแล้วออกไปสร้างความมั่งคั่งทำธุรกิจในวงนอกอืม อันนี้คือสิ่งที่อยู่ในตำรา สิ่งที่เขาสอนกันในหนังสือ แต่ในชีวิตความเป็นจริงของเรา ในประเทศไทยเลยละกัน เราไม่รู้ประเทศนอกเป็นยังไงเนาะ แต่ในประเทศไทยอะในชีวิตจริงมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ พอเราอะถูกสอนด้วยแบบนั้น หลายคนก็เลยติดกับดักว่าฉันจะต้องหา passive income ให้ได้ก่อน แล้วค่อยลาออกจากงานประจำหรือไปทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แต่เขาไม่รู้เลยว่าความลับหนึ่งในการหาเงินคือการหารายได้จาก active income มันหาได้ง่ายกว่า มันได้เงินก้อนที่เร็วกว่า ในธุรกิจของอสังหาเป็นอย่างนั้น และก็เชื่อว่าในธุรกิจอื่นๆ ก็เป็นอย่างนั้นเช่นกัน ในธุรกิจอสังหานะคะ ถ้าเราจะหารายได้ห้าแสนหนึ่งล้านเนี่ย มันหาได้ภายในปีหนึ่งอะหาได้แน่ๆ เช่นการฟลิปคอนโด แต่สมมตินะ ตีกลับนะว่าเราอยากมีรายได้ passive income เดือนละ ห้าหมื่น ปีหนึ่งก็แค่หกแสนเองนะ แต่ถ้าเรากลับกันนะ บอกว่าถ้าเราปีนี้เราอยากหารายได้ให้ได้หกแสนบาท แล้วเราจะออกจากงานประจำกับบอกว่าเราหา passive income ให้ได้เดือนละ ห้าหมื่น แล้วเราค่อยออกจากงานประจำแบบไหนมันง่ายกว่ากันคะ ทุกคนคิดว่าไงคะ แบบ active แน่นอนนะคะ ซึ่งบางคนไม่รู้ว่าการหา active อะมันง่ายกว่ามากทำให้เราไปติดกับพยายามที่จะหา passive income เพราะข้อเสียของการที่เราจะหา passive income ให้ได้เดือนละ ห้าหมื่น สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องมีเงินต้นเยอะมากๆ เพื่อที่จะได้ passive income เท่านั้น หรือถ้าไม่มีเงินต้นเยอะเราไปกู้หนี้ก็คือมหาศาล อันนี้คือความลับที่ไม่มีใครบอกเรา แต่นี่ที่มาพูดไม่ได้สนับสนุนให้ใครลาออกจากงานประจำใดๆนะ แต่สำหรับคนที่อยากที่จะมีอิสระ อยากที่จะลาออกจากงานประจำอยากออกแบบชีวิตของตัวเอง ก้อยก็เลยแบบมาพลิกมุมมองให้ทุกคนนิดนึงว่าในการที่เราอ่ะจะออกมามีอิสระ มีการใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ โดยไม่ต้องพึ่งเงินเดือน step มันคืออะไร มันคือการหาหนทางในการหา active income ค่ะ ไม่ใช่ passive income นั่นเอง